สวัสดีพี่น้องชาวโคตรสำลีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับตัวอะตอม WASP Nano นะครับ เป็นอะตอมคอยเดียวนะครับ ตัวนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นอะตอมที่ค่อนข้างที่จะกระแสมาแรงอยู่นะ เพราะว่าในเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรนะเขาก็ไปบอกต่อกันนะ เพราะว่ามันเล่นได้หลายอย่าง แม้จะเป็นคอยเดียวแต่ก็แจ๋วแล้วก็มีประสิทธิภาพพอกับสองคอยเลยนะ แต่ว่าอาจจะด้อยกว่าแค่เรื่องควันแค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะไปลองโมลวดให้เพื่อนๆดูนะว่า feel เป็นยังไงบ้างนะ เผื่อบางใครบางคนยังอาจจะไม่รู้จักเจ้าอะตอมตัวนี้ดีพอนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปลอง test แล้วไปลองใช้งาน แล้วก็ไปลองโมคอยให้เพื่อนดูนะว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็มาดูที่ตัวกล่องก่อนเลยนะครับ ค่ายของเขาก็จะชื่อว่า OUMIER นะครับ ค่ายตัว T นี้ก็จะเป็นสีนะครับ ตัวนี้มีสีด้วยกันถึงหกสีนะครับ สีค่อนข้างจะสวยเลยนะครับ แต่ผมได้มาเป็นสีเหลือง สีอารมณ์เหมือนอันเทมอะไรประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปตัวต่อนะครับ แล้วก็มีเขียนว่า WASP NANO RDA นะครับ ก็มาดูข้างๆก็เป็นเว็บไซต์ของเขานะครับประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นที่เช็คว่ามันเป็นของแท้หรือเปล่านะครับ ใครที่ซื้อไปก็ลองไปเช็คดูนะครับ ก็ค่อนข้างได้ข่าวมาว่าตัวนี้น่าจะมีตัวโคลนเหมือนกันนะครับ ก็ระวังกันไว้ด้วยนะครับ ข้างหลังก็จะเขียนว่านาโนอะไรประมาณนี้คร่าวๆก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับ เราก็เปิดกล่องดูกันเลยนะครับ นี่เราก็จะพบกับเจ้าตัวอะตอม WASP Nano นะครับ เป็นขนาด ยี่สิบสอง มิลนะครับ ยี่สิบสอง มิล ไม่ได้ ยี่สิบสี่ มิลนะครับ มันจะเล็กๆหน่อยนะครับ แต่ประสิทธิภาพผม confirm ไปเลยว่ามันต้องดีแน่นอนนะครับ ผมลองมาแล้ว แต่วันนี้เพิ่งได้ของใหม่มา แล้วก็จะมาแกะกล่องแล้วก็ test ให้เพื่อนดูด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ข้างในก็จะมีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับ มีสำลีมาให้นะครับ หนึ่งอันนะครับ ก็มี O-ring น็อตนะครับ น็อตเสา น็อตอะไรต่างๆของเขานะครับ แล้วก็มีไขควงเล็กๆมาให้หนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ให้ของมาคุ้มอยู่ แล้วก็มีตัวนี้นะ เป็นตัวของสคองนะครับ เอาไว้เปลี่ยนข้างล่างนะครับ อารมณ์เหมือนพวก กล่องที่มันสามารถบีบน้ำยาขึ้นได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหม แต่ผมก็ไม่ได้ใช้เพราะว่าผมรู้สึกว่าหยดสูบมันดีกว่า เพราะว่ามันค่อนข้างเล็กนะ แล้วมันสั้นตรงนี้ ผมก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เขาสามารถใส่ drip เพิ่มได้นะ เป็น drip เล็กๆนะครับ น่าจะเป็น drip แปดหนึ่งศูนย์นะครับ เพราะว่ามันจะยาวขึ้นมาหน่อยนะครับ ใครที่สูบแล้วมันร้อนปากก็ลองหา drip มามาใช้ดูนะครับ เพราะแต่ผมก็ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าอำลาไปแล้วนะ ฟรีเบรกไม่ได้ใช้นานนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ ดูตรงนี้ก่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอันเทมนะครับ อันเทมเล็กๆนะครับ นิ่มๆหน่อยนะครับ ไม่ได้แข็งอะไรมากจนเกินไป แต่ว่าทนความร้อนน่าดูนะครับ ตัวนี้สวยงามนะครับ สีสวยงาม แล้วก็เอาไขควงเขาออกมาใช้เลยนะครับ เพราะว่าเขาก็ออกแบบมาสำหรับของเขาอยู่แล้ว ไขควงที่เขาให้มาเนี่ย แล้วก็มาดูตัวน็อตกันก่อนลองขันน็อตดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับน็อตหวานหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับว่าใครซื้อมา เจ้าตัวเกลียวน็อตอาจจะแบบสึกๆหลอๆนะครับไขไม่ออกไขแล้วเกลียวหวานนะครับก็ลองแจ้งทางร้านค้าเขาได้นะเวลาซื้อมาใช้นะครับ โอเคก็ลองเช็คน็อตแล้วก็ประมาณนี้นะครับ ตัวฐานน้ำยาของเขาที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างลึกอยู่นะครับ เวลาหยดเข้าไปนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะล้นเนี่ย เนี่ยลึกลึกเลยนะประมาณเนี่ยเท่านี้ ก็ถือว่าลึกนะ อืม รูลมก็จะเป็นรูลมทะลุกันสองฝั่งแบบนี้นะครับ เสาค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะ อืม โอเคคร่าวๆของเขาก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากจะเปลี่ยนน็อตที่มันเป็นสคองใช้แบบ บีบน้ำยาขึ้นมาก็มันก็จะไหลออกมาจาก ตรงเนี้ยตรงน็อตตรงนี้ครับแล้วก็ใช้สำลีดึงขึ้นนะครับ แต่ผมว่าใช้หยดสูบดีกว่านะเพราะมันหยดง่ายไม่ได้ยากอะไรจนเกินไปครับ ก็มาดูข้างล่างบ้างนะครับข้างล่างเขาก็จะเขียน WASP Nano นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราห้ามทิ้งอะไรมานี้นะครับแล้วก็ทิ้งได้นะเพราะมันพังแล้วนะครับ ตัวน็อตตัวนี้ก็จะเป็นน็อตที่ขันยึดไอตัวเสาตัวนี้อยู่นะครับเนี่ย เสาตัวนี้นะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไปลองโม ลวดให้เพื่อนดูเลยนะว่ามันโมยังไงบ้างนะครับ ลวดที่ผมใช้ก็จะเป็นลวดฟิลแคปตันนะครับ นี่ประมาณนี้ฟิลแคปตันคอยเดียวนะครับไม่ต้องใช้เยอะนะครับพวกอะตอมนี้ใช้น้อยๆพอไม่ใช้มากเกินไปนะใช้พอดีนะเป็นแกนสามนะครับ นี่แกนสาม เห็นไหม เวลาใช้เพื่อนๆก็ถ้ามันลวดมันมาในลักษณะนี้ก็ก็แบะขาออกให้มันนอนอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลยง่ายๆโมง่ายมากครับอะตอมตัวนี้ แม่ผมขันน็อตออกไม่สุด ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยัดเข้าไปเลย อย่างแรกเราก็เซตให้มันพยายามให้มันอยู่ตรงกลางไว้นะครับ แล้วก็เราค่อยบิดลวดก็ได้เราก็บิดตรงนี้มานิดนึงก็ประคองไว้นะครับ โอเคพอนี้อยู่ฝั่งนี้แล้วแล้วก็มาจัดลวดดันมันหน่อยนะครับดันมันมาหน่อย โอเคแล้วก็ขันเลย แล้วก็จัดลวดก่อนนะก่อนที่จะตัดขาลวดอะไรเงี้ยมันจะได้ กันไว้นะครับ เวลาผมเซตลวดตรงตัวนี้นะผมก็จะกดมาหน่อยนะให้มันเห็นครึ่งหนึ่งนิดนึงนะครับเนี่ยเห็นไหม โอเคก็ประมาณนี้นะก็ให้มันอยู่ตรงกลางไว้แล้วก็ย้ำอีกทีหนึ่ง ให้มันแน่นๆนะครับไม่ต้องแน่นมากจนเกินไปจนแบบหัวตรงนี้มันเสียนะครับ แล้วก็ใช้ครีมตัดลวดเลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะตัดง่ายเพราะว่าเขาทำ บากตัดมาให้แล้วเห็นไหม อย่างนี้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัดขาลวดเรียบร้อยแล้วก็ได้อยู่ประมาณนี้แล้วก็ไปลองปรับวัตต์ burn ลวดกันดูนะครับว่าค่าโอห์มที่เท่าไหร่ค่าโอห์มอยู่ที่ ศูนย์จุดสามสาม นะครับผมก็ไล่ไฟไปเรื่อยนะครับ เอาสักยี่สิบห้าก็ได้ มัน burn ลวดง่ายมากนะพวกอะตอมคอยเดียวอ่ะ ผมชอบมากเลยไม่ต้องแบบ ไปกังวลว่าอีกคอยนึงจะเท่ากันไหมจะร้อนเท่ากันไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราแค่เคลียร์พวก hotspot ในลวดหรือว่าพวกที่มันเป็นเส้นๆอ่ะให้มันหมดก็แค่นั้นเอง แล้วมันก็แดง ก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเรียบร้อยละไม่ได้มีอะไรยากเลย ก็บีบหน่อยๆนะครับให้มันชิดกันแล้วก็ลองกดอีกทีหนึ่งเคลียร์เรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่สำลีเลยเดี๋ยวดูว่ามันใส่ง่ายแค่ไหนนะพวกอะตอมคอยเดียวพวกเนี้ยแล้วมันเล็กด้วยนะครับใครที่ชอบแบบใช้กับกล่องเล็กๆอ่ะเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ไฟเยอะอะไรมากมายนะเหมือนพวกสองคอยที่เราไปเล่นพวกโอห์ม ศูนย์จุดหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย โอห์มต้อง ศูนย์จุดสาม อ่ะเนี่ย burn เสร็จยัง ศูนย์จุดสามสาม อยู่เลยนะครับเดี๋ยวผมลองถอดอะตอมดีวะมันจะขึ้นจะลงมา เนี่ยขึ้นมาแล้วอ่ะ ศูนย์จุดสี่ โอห์มนะครับเนี่ย ไม่ต้องไปปรับวัตต์โหดอะไรประมาณขนาด เจ็ดสิบแปดสิบ วัตต์เลยนะครับมันประหยัดมากนะครับแล้วอะตอมตัวนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยรีดกลิ่นได้ดีมากเลย ฉ่ำก็ฉ่ำถ้าอยากฉ่ำมากก็ไปเล่นลวดเอเลี่ยนนะครับเปลี่ยนลวดเอเลี่ยนเลยคอยเดียวลวดเอเลี่ยนคอยเดียวสำลีเคนโดนะครับประมาณนี้โอ้โหแบบ จบอะแล้วก็ตัดตรงนี้เลยนะมันตัดง่ายมากเนี่ยเขาทำอันนี้มาให้แล้วตัดเนี่ยแค่นี้ ชีวิตดีมากเวลาเปลี่ยนสำลีอ่ะเปลี่ยนง่ายเนี่ยแค่นี้เองยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ง่ายมากครับเพื่อนๆเห็นไหม ต้องมีอะไรเยอะเลย นะครับ ก็จัดหน่อยให้มันสวยเลยผมก็เท่านี้แหละก็ได้อยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ลองหยดน้ำยาเลยน้ำยาที่ผมจะใช้ test วันนี้ก็จะเป็นน้ำยามาบูโร่นะครับจากทางซอลฮับนะครับไอเกรฟ นะครับองุ่น ก็หยดไปอย่างนี้เลยนะครับก็ลอง burn ดู โอเคเรียบร้อยละ ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็ครอบไปเลยนะครับ แค่นี้จบตัวนี้มันดียังไงนะครับเนี่ยเห็นไหม ลวดก็อยู่ใกล้นะครับเติมน้ำยาก็ง่ายแล้วก็แค่หยดตรงนี้เลยเนี่ย ตัวแท้งเขาก็ค่อนข้างใสนะครับเนี่ย มันสามารถเห็นได้หมดเลย นะครับเนี่ยว่า สำลีเราเป็นยังไงบ้างนะครับว่าเราควรเปลี่ยนอะไรไหมหยดน้ำยาก็ง่ายจริงๆไม่จำเป็นต้องถอดมันเลยเห็นไหม เนี่ยหรือว่าใครใส่ดิฟเพิ่มตรงนี้ก็อาจจะต้องถอดหน่อยนะครับเนี่ยมันก็ต้องถอด แต่ผมใช้มาผมไม่ต้องถอดเลยนะครับเนี่ยแบบค่าโอห์ม ศูนย์จุดสี่ นะครับไฟที่สี่สิบวัตต์นะครับ ผมลอง test หน่อยนะ อืมเดี๋ยวผมลองปรับเป็นสี่สิบห้าแล้วกันนะผมชอบแรงๆหน่อยนะครับเดี๋ยวลอง test ทีนึง อืม ก็ประมาณนี้ครับนะโดยรวมก็สวยงามนะครับอะตอมขนาดยี่สิบสองมิลใส่กล่องใหญ่ก็ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรเพราะทรงมันสวยนะครับ มันมีหลายสีนะผมแปะสีให้ดูแล้วเพื่อนก็ลองดูกันเดี๋ยวเราไปลอง test ฟิวสูบกันเลยนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับตัวนี้นะครับเพื่อนเดี๋ยวเราก็มาดูรูปทรงโดยรวมนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับเวลาใส่ เห็นไหมอันนี้ใส่กล่องใหญ่นะผมจะมีอะไรให้ดูพิเศษนะครับเดี๋ยวเรามาลอง test กันก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับควันตัวควันมัน เนี่ยควันเยอะนะไม่ใช่ควันน้อยๆนะครับ ใช้กับกล่องปรับควันเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ด้อยไปกว่าพวกอะตอมสองคอยเลยนะครับมันก็ถือว่าเป็น feel ที่โอเคแต่ถ้าว่าใครชอบแรงๆก็ไปเล่นสองคอยได้นะครับ อันนี้ก็เรื่องกลิ่นนะมันก็กลิ่นชัดนะครับใช้น้ำยาตัวเนี้ยกลิ่นองุ่นเนี่ยผมรู้เลยว่าเป็นองุ่นนะครับแล้วก็ความเย็นก็สามารถทำได้ดีนะครับ เล่นสายขนมก็ได้นะครับมันไม่แทงคอมากนะแต่ผมไม่มีน้ำยาขนมนะครับพวกคอยเดียวเนี่ยผมก็เล่นขนมเล่นอะไรได้หมดนะใครชอบพวกหวานๆหรือว่าแรงๆอะไรก็ไปสองคอยนะแต่ว่าที่ผมก็มาแนะนำอะตอมตัวนี้ให้ดูนะครับเรื่องกลิ่นนะโดยรวมใช้กับกล่องนะครับสี่สิบวัตต์ถึงสี่สิบห้าเนี่ย ค่าโอห์มที่ ศูนย์จุดสี่สาม เนี่ยเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรก็ถือว่าไม่แย่นะทำมาได้ดีการเล่นนิโคตินก็ถือว่าโอเคนะครับเมื่อใช้กับลวดฟิวแคปตันแล้วนะครับสำลีก็เป็นสำลีตัวเพิ่มนะไม่ได้สำลีเคนโดอะไรมันก็จะจะไม่หวานอะไรมากจนเกินไปนะถ้าใครชอบก็เอเลี่ยนสำลีเคนโดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนี้ว่ามันเล่นจากไอ้ตัวนี้ได้ไหม นะครับ <coughs> ของผ่านไปละเดี๋ยวมาดู นี่ครับเป็นเป็น pod รุ่นใหม่นะเป็นของ Dotmod นะครับ ที่ผมมีวันนี้นะครับ ดูดิมันจะใช้กับถ่านจิ๋วแบบนี้ได้ไหม นะเป็นถ่านของ vape cell นะครับเป็นถ่าน vape cell นะครับ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แรงดันอยู่ที่ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ค่าแอมป์อยู่ที่ เก้า แอมป์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่ามันเล่นได้ไหมนะครับ ดูครับ <laughs> โคตรน่ารักอ่ะ ดูดิ โคตรจิ๋วอ่ะ เดี๋ยวผมลองปรับโหมดบายพาสของเขาดูนะ เนี่ยโหมดบายพาสนะครับนะ เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันได้ไหม มันก็ดูดได้นะ ไม่ได้แย่นะ แต่ว่ามันก็จะ drop ไปกล่องเพราะว่ามันจ่ายไฟอาจจะไม่แรงเท่าแต่มันก็ใช้ได้ ถ้าใครชอบเล่นควันหรือว่าอะไรแล้วใช้กับตัวเนี้ยเห็นไหม มันใช้ได้นะครับ ถ้าใครมี pod เล็กๆ หรือว่า ไซส์ขนาดเท่านี้ดูดิสวยด้วยเห็นไหม ใช้ได้นะ แต่ผมก็มาลองพูดเรื่องกลิ่นเลยถ้าผมมาใช้กับ pod ตัวนี้ดูนะครับ นี่มันเป็น pod นะ เรื่องกลิ่นก็พอจับได้ว่ามันเป็นกลิ่นองุ่นนะครับ แต่ว่าความเย็นอาจจะ drop ลงไปว่าไฟมันอาจจะไม่ได้แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เรื่องควันก็เห็นกันอยู่นะ มันก็อาจจะต้องลากยาวหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะ พอมาใช้กับเนี้ยมันจะสวยไหมเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับอะตอม WASP Nano ตัวนี้นะครับสำหรับวันนี้นะผมก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็แปะไลน์กลุ่มทางโคตรสำลีไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไป add ไลน์ไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นไลน์ใหม่ไลน์เก่าอาจจะมีปัญหานะครับ ถ้าใครทักไปไม่ติดอะไรนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ